เทโลเมียร์คือส่วนปลายของโครโมโซม มีหน้าที่ปกป้อง DNA ไม่ให้ถูกทำลาย ทุกครั้งที่เซลล์แบ่งตัว เทโลเมียร์จะหดสั้นลง ทำให้เกิดอาการชรา และความเสื่อมของอวัยวะ รวมทั้งสมอง ซึ่งเป็นอาการที่รุนแรงของอัลไซเมอร์ส ดังนั้นการชะลอการหดสั้นและต่อความยาวของเทโลเมียร์จะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง ชะลอและป้องกันอาการเสื่อมของอวัยวะทุกส่วน ที่สำคัญคือป้องกันอาการเสื่อมของสมองจากโรคอัลไซเมอร์สได้ คณะนักวิจัยจึงได้พัฒนาสูตรมังคุดเสริมฤทธิ์ สูตรเทโลเมียร์ที่ช่วยสร้างความยาวเทโลเมียร์ขึ้น และจากการติดตามผู้บริโภค แปด ใน สิบเอ็ด คนที่ใช้นวัตกรรมนี้วันละ สาม แคปซูล พบว่ามีความยาวเทโลเมียร์เพิ่มขึ้น ทำให้ย้อนวัยได้เฉลี่ย สองจุดสอง ปี ในเวลา แปด สัปดาห์ รายที่มีความยาวเทโลเมียร์เพิ่มมากที่สุดย้อนวัยได้ถึง เจ็ดจุดสาม ปี แสดงว่าผู้บริโภคเหล่านี้ย่อมมีการลดความเสี่ยงในการเกิดอัลไซเมอร์ได้แล้วด้วยครับ